갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야 불러 널 야야야야 너를 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 난 어질까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็มาพบกับนายหัวอีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็มาเปิดตัว เครื่องจักรใหม่แมคโครนะครับแมคโคร cat นะครับผมก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ นี่คุณนเริงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายนะครับผมครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทางพนักงานได้ขับรถใหม่ๆกันนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ อันนี้ก็ช่างนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ มาส่งรถก็มาติดตามนะครับมาดูแล คือช่างเมโทรนะครับนี่โอ้รอนะครับผมครับผม ก็ วันนี้ก็ ครับผมช่างยักษ์ครับช่างยักษ์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ ครับก็ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวเครื่องจักรของ cat นะครับแล้วก็ มีช่าง cat เข้ามา ช่วยบริการเรานะครับ นี่ครับผม ก็มีทั้งหมด แล้วก็มีพี่ยุทธนะครับผม สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับอ่ากำลังถ่ายอยู่นะครับอันนี้ก็พี่ยุทธเป็นผู้จัดการที่แผนกที่ไม่ใช่แผนกที่ทุ่งสงนะครับที่อำเภอทุ่งสงนะครับ ก็ขอบคุณพี่พี่ยุทธด้วยที่ หลังจากการขายแล้วก็มาดูแลพวกเรานะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนี่พี่ยุทธนะครับ
ครับผม
ยูทูบยูทูบ ก็ท่านผู้ชม เอ่อ นี่ก็คือ เป็นการเปิดตัวนะครับเครื่องจักรใหม่ นี่นะครับทั้งหมด นี่ก็ขอบคุณพี่เอกนะครับที่ อนุญาตให้ให้นายหัวเนี่ยทำ คลิปกับเครื่องจักร นะครับผม นี่เดินรอบคัน ก็ ให้ท่านดูนะครับให้ท่านดูว่า วันนี้การ ทำงานของบริษัทผาทองทุ่งสงนะครับ นี่ก็ได้เครื่องจักรใหม่เข้ามา แล้วก็ ท่านที่สนใจรถเก่านะครับผมก็ ยังมีขายอยู่สองคันนะครับ เป็นรถ สามสามหกนะครับท่านใดที่สนใจ นะครับผมก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ ช่างกวางนะครับช่างกวางก็มาช่วยฮะ
ว่าเดี๋ยว ว่าว่าเดี๋ยวมาพ้นเลยนะ ว่าเดี๋ยวมาพ้นเลยนะ
ครับ ยังไง บรรยากาศบนเหมืองนะครับ สวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับ ช่างเมโทรนะครับก็หลังจากการขายก็มาบริการนะครับ
ครับผม
มาดูแลความเรียบร้อยนะครับพี่นะ
ครับ
ก็เรียบร้อยดีนะครับรถทุกคัน
ครับทุกคันเรียบร้อยครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่แดงครับผมขอบคุณครับ
ลูกค้าครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ ก็ห้าคันแล้วก็มาก่อนอีกสองคันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามา ใจอ่อนมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจก็มีเครื่องจักร อีกสองคันที่จะขายออกไปทั้งหมดห้าคันนะครับขายไปแล้วสามคันนะครับวันนี้ก็ฝากอีกทีหนึ่ง เหลือสามลำบกอีกสองคันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะวาง ลิงก์เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ ไปก่อนละครับสวัสดีครับ